สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาพบกันใน ต้นเดือนใหม่นะครับ เริ่มเดือนใหม่แล้วนะครับ 1 กรกฎาคมนะครับผมก็วันนี้ เดือนนี้ต้องบอกว่าฟุตบอลที่น่าสนใจหลักๆจะเป็นช่วง กลางๆถึงปลายเดือนนะจะเป็นช่วงเกม pre-season นะครับส่วนวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นวันที่โปรแกรมไม่ได้เยอะเหมือนเคยนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงในลีกยุโรปเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ลีกนะครับที่ดูแล้วน่าสนใจก็ วันนี้ที่เลือกมาเนี่ยก็จะเป็น ไอร์แลนด์กับสวีเดนนะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนเลยแล้วกันนะครับในศึก ไอร์แลนด์ดิวิชั่น1หรือว่าพรีเมียร์ลีก ดิวิชั่น1นะของไอร์แลนด์นะก็หยิบคู่ระหว่างดันด็อกมานะครับจะเปิดบ้านพบกับ UCD ดับลินนะครับ สองทีมนี้นะครับผมคิดว่า ใสๆเลยเพราะว่าเรื่องของ ศักยภาพทีมประสบการณ์ความเก๋าเกรดของนักเตะแล้วก็เรื่องของผลงานเนี่ยค่อนข้างจะสวนทางกันแบบชัดเจนมากๆนะครับดันด็อกอยู่อันดับ2ตอนนี้นะครับ38คะแนนจาก20เกม ผลงานดีมากนะครับไม่แพ้ใครมาติดต่อกันแล้ว10เกมรวดแล้วก็เป็นการชนะถึง8เกม ผลงานดีมากๆเลยนะครับส่วน UCD ดับลินครับตรงกันข้ามเลยผลงานแย่มากนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับบ๊วยนะครับอันดับ10มี9คะแนนเองจาก20เกม ผลงานคือตามสภาพเลยครับห่วยแตกสุดๆแพ้มากระจุยกระจายแล้วก็เสียประตูเป็น เสียประตูเยอะมากนะครับเสียประตูเยอะที่สุดในลีกแล้วตอนนี้นะครับ41ประตู จาก20เกมก็เฉลี่ยแล้วตอนนัดโดนยิง2ประตูนะครับก็วันนี้คิดว่า ใสๆเลยผมคิดว่าวันนี้3แต้มน่าจะตกเป็นของดันด็อกนะครับส่วนจะชนะขาดไหมกับราคา 1.75 ผมคิดว่าขาดเพราะว่า UCD เป็นทีมที่เกมรับแย่มากนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่สวีเดนนะครับเป็นซันโซวอลเจอกับมัลโม่นะครับ ซันโซวอลก็เป็นทีมที่อาการหนักเหมือนกันนะไม่ต่างจากดับลินเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับ รองบ๊วยนะครับมี6คะแนนจาก11เกม แล้วก็ตอนนี้เป็นทีมที่มีประตูได้เสียลบเยอะสุดในลีกที่18ประตูนะครับ ผลงานก็ตามสภาพนะครับช่วงหลังนี่คือแพ้มาเยอะมาก แพ้ถึง7จาก8เกมหลังสุดแล้วก็ ค่าเฉลี่ยต่อนัดเนี่ยเสียประตูอย่างต่ำ2ประตูขึ้นไป แล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ต่อให้เล่นในบ้านแต่โอกาสรอดน่าจะน้อยเพราะว่าต้องรับมือกับทีมที่แข็งแกร่งของลีกทีมหนึ่งอย่างมาโม่นะครับก็ ทีมเยือนผลงานดีมากด้วยนะครับชนะมา4เกมติดแล้วก็ตอนนี้อยู่อันดับ 5 ของลีกนะครับก็วันนี้คิดว่าใส่ๆเหมือนกันนะสำหรับคู่นี้ผมคิดว่ามาโม่ไม่น่าพลาดกับการเก็บ3คะแนนนะครับส่วนราคาที่เปิดมาเนี่ย 1.25 ผมคิดว่า สบาย นะครับก็เชื่อว่า 2-0 3-0 น่าจะมีนะครับให้เชียร์ที่มาโม่กันละกัน สรุปแล้วนะครับวันนี้ 2 คู่นะครับก็ให้เลือกเชียร์ไปที่2ทีมต่อเลยนะก็จะเป็นดันด็อก แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นมาโม่นะครับผมนี่เป็น2คู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ